แค่แต่งหน้าครับเพื่อนอ่าแค่แต่งหน้าครับเพื่อนเออแต่งเบาๆกรุบกริบกรุบกริบ
ครับแม่
หลังจากที่หลังจากที่เราบำรุงด้วย Laneige กันไปแล้วนะอืมไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะได้ได้ได้
ไม่เยอะไม่เยอะนะคะ
กูพอจะเดาออกเลยว่ามึงจะทำอะไรเพื่อนโอ้โห
พอพูดไม่เยอะเอาลิปสติกทาหน้าเลยนะคะ
โชว์เข้าไปว่าถ้าในนนท์โอมและนนท์ up level อ่ะถ้าแพ้จะโดนยังไงขนาดไหนเออ
เอามึงงั้นเลยเหรอ
เปิดตัวไปเลย
อ้าวก็บอกโอมนนท์อัพเวลทำไมอ่ะ
หนูพูดเองนะ
เออ พูดเองทั้งนั้นโอ้โหเอ้ยเปิดมาแบบ
ไม่จบเหรอ
เอ้าเขามีตั้งหลายอันให้มาหรือใช้ไม่คุ้ม
อ่า อ่า
และนี่นะครับคือบทลงโทษที่เรียกว่า ออเดิร์ฟของโอมนนท์อัพเวลนะฮะ
ไม่แล้วโอพูดไปเสร็จโอพูดว่าไม่คิดว่ามันจะทำขนาดนี้ เอายังไงอ่ะอืม นะคะอืม โอ้ย ไม่ ไอ้ ไอ้ที่แพ้ อ่า
โอเค
มาเธอ เราเรามาให้คุณผู้ชมแคปภาพน่ารักน่ารักหน่อยดีกว่า ลองถือ Laneige ดู
ได้ครับ
อ่า เอานะแต่ละคนถือผลิตภัณฑ์ของตัวเองเชิญเลยจ้า นี่แคปภาพได้นะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะด้านหน้าด้านในนะคะแคปเลยนะคะยกมือดักกวักมือเรียกเราแคปได้เลยนะคะคนคนท้องคนท้องอย่าร้องชักนะคะตอนนี้นะคะแคปได้เลย
บอกว่า inner กูไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตอนนี้
โอมเหมือนโอมเหมือนมันจะนอนแล้วล่ะตอนเนี้ย
เอางี้ป่ะเหมือนเปิดศึกไงไม่รู้ว่ะ
ฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนแล้วอย่างอย่างที่บอกคอนเซ็ปต์รายการคือ
ครับ
up level
เอาเวล
แค่นี้
เบาๆ
รอบต่อไป up level ขึ้นไปอีก
อ่า
ไม่รู้แหละถ้าสมมติกูไม่ชนะมึงก็ต้องมีสักรอบที่กูชนะเจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
อ่า